สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับเจ้แอนรถไถมือสองอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะคะ เป็นพี่ใหญ่ สุดเลยนะคะของทางร้านเรา เป็นรุ่น M6040SU นะคะ รถจดทะเบียนปี 59 ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลังเอกสารเล่มพร้อมชุดโอนนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ไม่ดันไม่ไอ จุดรั่วซึมเก็บให้นะคะ ถ้ามี ยางนะคะ ยางก็เหลือประมาณ 85% ค่ะ 85% ค่ะ ผานหลังเป็นผาน T นะคะ ผาน 5 ตา PT มาเทสระบบนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจนะคะ สายเดิมมาร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คลัตช์เคิร์ดไม่เคยแกะนะคะ ราคานะคะตั้งไว้ที่ 425,000 บาทนะคะ 425,000 บาท พร้อมบริการส่งฟรี 300 โลค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สายเดิมมาร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ โทรสอบถามได้ที่ 0986317696 นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ดูรถได้ที่อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หรือโทรมาสอบถามก่อนได้ค่ะ ขั้นตอนการซื้อขายนะคะ ถ้าท่านลูกค้าไม่สะดวก มาดูรถนะคะวิดีโอคอลดูรถจนมั่นใจนะคะ โอนมัดจำ 10,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือจ่ายตอนส่งรถนะคะ ให้คอดูรถจนมั่นใจก่อนนะคะ มัดจำ 10,000 บาทค่ะ พร้อมจะส่ง สายเดิมมาร้านเราไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ